สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวยอดแข้งดาวรุ่งเลือดผู้ดีแห่งลีกดัชโนนี มาดูเอเก้ หลายคนอาจจะงงๆกับชื่อนี้นะครับว่าเฮ้ยนอดีมาดูเอเก้ทำไมเป็นเลือดผู้ดีแต่ไปอยู่ลีกดัชได้ไงแถมเป็นยอดดาวรุ่งอีกต่างหากเดี๋ยววันนี้นะจะมาไขข้อสงสัยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนบอลบางท่านหรือว่าบางคนนะผมอาจจะได้ยินเหมือนกันนะครับว่ามาดูเอเก้คือใครนะทำไมมีข่าวว่าดอร์ทมุนด์อยากได้เป็นเด็กอังกฤษนี่นาทำไมถึงมาอยู่ในลีกฮอลแลนด์ได้วันนี้เนี่ยจะพามาดูเรื่องราวของมาดูเอเก้นะครับผมแต่ว่ามาดูกันที่ผลงานในฤดูกาลนี้กันก่อนครับฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดมาเนี่ยนะฮะ 2021 ถึง 2022 นะครับผมมาดูเอเก้เนี่ยลงเล่นไปแล้ว 8 เกมทุกรายการให้กับ PSV Eindhoven นะครับผมแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึง 7 ประตูครับยิงไป 6 แล้วก็จ่ายให้เพื่อนยิงไป 1 ประตูครับยิงในเกม qualify ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยิงใส่กาลาตาซาราย 1 ประตูมิดทิลแลนด์ 1 ประตูแล้วก็ทำแอสซิสต์ในการจ่ายให้กับเอรานซาฮาวีทำไป 1 ประตูในนัดที่ชนะกาลาตาซารายอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ในเกมลีกครับเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ของมาดูเอเก้คนนี้ครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับผมทำประตูได้ครับ1ประตูในการที่ชนะเฮอร์คาเรสไป 2-0 แล้วก็ทำได้1ประตูในเกมที่ PSV นั้นเอาชนะแคมเบอร์ไปได้ 4-1 อีกด้วยนะครับผม รวมไปถึงเกมซูเปอร์คัพของฮอลแลนด์นะครับมาดูเอเก้เนี่ยก็เหมาคนเดียว2ประตูทำให้ PSV นั้นเอาชนะจากอัมสเตอร์ดัมไปได้ถึง4-0เลยทีเดียวนะครับผมโหก็ต้องบอกว่ามาดูเอเก้นั้นยิ่งเล่นยิ่งดีแล้วก็ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจมากๆเลยทีเดียวครับนับว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆครับผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยฟังแบบนี้ก็คิดว่าเอ๊เป็นเด็กฮอลแลนด์หรือเปล่าทำไมถึงอยู่ลีกฮอลแลนด์แต่เอ๊ะเป็นคนอังกฤษนี่นาหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมครับ โดยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับบริษัทดอร์ทมุนด์ครับทีมดังในบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยก็มีข่าวว่าต้องการดึงดอนเยอร์มาเล่นแล้วก็มาดูเอเก้คนนี้เข้าร่วมทีมแบบดูโอกันเลยทีเดียวนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยดอนเยอร์มาเล่นย้ายไปคนเดียวครับมาดูเอเก้ยังอยู่ที่ PSV Eindhoven ต่อไปครับโดยค่าตัวในตอนนั้นครับ PSV เนี่ยตั้งไว้ที่ 20 ล้านยูโรครับดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่พร้อมจ่ายให้กับดอนเยอร์มาเล่นคนเดียวเท่านั้นในท้ายที่สุดเนี่ยมาดูเอเก้ก็เลยอยู่กับ PSV Eindhoven ต่อไปในฤดูกาลนี้ครับโดยด้านของโรเจอร์ชมิดนะครับก็ให้โอกาสเขาเต็มที่เลยครับเกี่ยวกับมาดูเอเก้คนนี้และสุดท้ายครับมาดูเอเก้เนี่ยยิ่งเล่นก็ยิ่งดีปีก่อนก็ peak แล้วปีนี้ก็ peak กว่าเดิมครับเพราะว่าดอนเยอร์มาเล่นไม่อยู่แล้วนะครับและคนที่แบกความหวังในแนวรุกเนี่ยก็มีพวกฟานกิงเคลซาฮาวีแล้วก็คนนี้แหละครับมาดูเอเก้ครับวันนี้ครับผมจะพามารู้จักกับเจ้าหนู ชุกวูนองโซทิสตองมาดูเอเก้กันนะครับผมเขาเกิดเมื่อ 10 มีนาคมในปี 2002 ครับปัจจุบันอายุ 19 ปีนะครับเกิดที่บาร์เน็ตครับทางลอนดอนทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษนั่นเองครับเจนเจ้าของส่วนสูง 182 เซนติเมตรถือว่าเป็นนักเตะที่มีรูปร่างดีเลยทีเดียวครับเป็นนักเตะถนัดเท้าซ้ายที่อันตรายมากๆคนหนึ่งครับเขาให้ด้านของ YMU Group นะฮะซึ่งเป็นเอเย่นสัญชาติของอเมริกันเนี่ยดูแลในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆของเขาดูแลเรื่องของค่าเหนื่อยการเจรจาต่างๆให้กับเขาครับซึ่งเอเย่นนี้ครับดูแลนักเตะดังๆหลายคนเหมือนครับอย่างแฮร์รี่วิงไทเลอร์อดัมส์ไควอลเกอร์ปีเตอร์อดัมเวสเตอร์เกรดี้เดียนกาน่ารวมไปถึงบันนอวิลเลียมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปล่อยยืมให้กับนอริชซิตี้ก็อยู่ในเอเย่นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเขาคนนี้เป็นซ้ายธรรมชาติครับตัดเข้าในแล้วก็ยิงตัดเข้าในแล้วก็เปิดได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยในของมาดูเอเก้คนนี้ครับเข้าสู่อะคาเดมี่ของบาร์เน็ตที่บ้านเกิดก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีครับแล้วก็ไปเข้าอะคาเดมี่ของท็อตแนมฮอสเปอร์เขาสามารถทดสอบฝีเท้าผ่านนะครับผมไปอยู่ตั้งแต่ยังไม่ถึง10ขวบซะด้วยซ้ำนะครับโดยเขาเนี่ยฝันอยากจะเล่นฟุตบอลอาชีพกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแต่จู่ๆเนี่ยความฝันของเขาก็ต้องดับลงเพราะว่ามาดูเอเก้ตอนอายุ16ปีเนี่ยเขาต้องย้ายไปอาศัยที่หมู่บ้านเล็กๆที่วินเทเล่ที่ประเทศฮอลแลนด์ครับเพราะว่าเขาต้องย้ายตามคุณแม่เขาไปนั่นเองครับและจากนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ไปเริ่มต้นตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศฮอลแลนด์นี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทางด้านของมาดูเอเก้นั้นถึงไปอยู่ใน PSV แพรโอเฟนนั่นเองครับทำให้เขาครับก็เริ่มต้นใหม่หมดเลยครับต้องมาทำความรู้จักใหม่สไตล์ฟุตบอลใหม่ๆเป็น Total Football สไตล์ของโยฮันคราฟผสมไปด้วยเพราะว่าฟุตบอลฮอลแลนด์เนี่ยก็เน้นในสไตล์ของโยฮันคราฟนั่นเองนะครับผมเขาอยู่กับอะคาเดมี่ที่ไปราวๆ1ปีเท่านั้นครับด้านของปีเตอร์อูนิเกนครับโค้ชของยอง PSV เนี่ยก็ถือว่าเป็นยอง PSV ก็คือทีมเยาวชนของ PSV นะครับดึงเขาเข้าสู่ทีมครับและก็ลงไปเล่นไปเพียงแค่6เกมเท่านั้นทำไป4ประตูครับอูเนเก้นั้นทึ่งมากๆและทึ่งไปถึงมาร์คฟานเมลครับผมโค้ชของ PSV ชุดใหญ่ในตอนนั้นครับดึงนั่งของมาดูเอเก้เนี่ยขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ครับด้วยเพียงแค่17 ปีเศษเท่านั้นและเขามาใส่เสื้อหมายเลข56ให้กับ PSV แต่ว่าขึ้นมาปีแรกเนี่ยโอกาสการลงสนามยังไม่มีครับได้แค่มาซ้อมกับเบิร์กไวดอนเยลมาเล่นคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ที่ดี แต่พอมาถึงปีต่อมาครับโรเจอร์ชมิดครับมาคุมทัพแบบเต็มตัวเนี่ยก็ให้โอกาส มาดูเอเก้คนนี้เต็มตัวครับขยับมาใส่หมายเลข 23ครับตอนแรกเนี่ยก็เป็นตัวสำรองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแต่ไปมาก็ได้โอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงลงไปถึง32เกมครับแล้วก็ร่วมเล่นกับเอรานซาฮาวีดอนเยลมาเล่นกอดี้กาโปหรือว่าจะเป็นโจเอลพีรอหรือไปถึงจอบบี้เวอร์เทเซนกันได้เป็นอย่างดีนะครับและเขาก็ไม่ทำให้ทางด้านของโรเจอร์ชมิดคนนี้ต้องผิดหวังนะครับผมทางด้านของมาดูเอเก้คนนี้ครับมีส่วนร่วมไป17ประตู ในทุกรายการของ PSV ครับยิงไป 9 แล้วก็จ่ายเพื่อนยิงไป 8 เรียกได้ว่าโอ้โหทำผลงานได้อย่างโดดเด่นสำหรับมาดูเอเก้คนนี้ครับและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ครับทำให้หลายทีมเนี่ยให้ความสนใจตัวของมาดูเอเก้คนนี้เป็นอย่างมากต้องการดึงตัวมาร่วมทัพนะครับผมก็ต้องมาดูว่ามาดูเอเก้คนนี้ครับจะอยู่กับ PSV ไปนานขนาดไหนจะย้ายไปลีกไหนจะย้ายกลับมาอังกฤษไหมหรือว่าจะไปเยอรมันแหล่งบ่มเพาะสุดยอดดาวรุ่งหรือเปล่าคิดเห็นยังไงกับมาดูเอเก้คนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้เคยดูเขาเล่นไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของยอดแข้งดาวรุ่งเลือดผู้ดีแห่งลีกดัชโนนี มาดูเอเก้เรื่องเด็ด 7 ยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ